สมเด็จหลังก้างปลาสมเด็จตาแผ่นดิน สมเด็จหลังอะไรต่างๆ ผมไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าเพราะผมไม่มีความรู้ แต่ที่วันนี้PakChewมีความรู้นั่นก็คือ พระหลวงพ่อปาน พิมพ์ทรงนก มารวิชัยหลังยันต์มีแน่นอนครับผม นกมารวิชัยดูตรงไหนดูตรงช่วงมือนะครับ ระหว่างด้านซ้ายมือของเรานะครับ ซ้ายมือจะหักนะครับ ปกติพระจะเป็นองค์นั่งสมาธิ ถ้าเกิดนั่งสมาธิเราจะเรียกว่านกสมาธิ แต่หากมือด้านขวาขององค์พระตกลงมา เราจะเรียกว่าพิมพ์นกมารวิชัยนะครับ และที่มันพิเศษตรงไหนสำหรับองค์นี้ที่ผมจะให้เพื่อนๆดูก็คือ ด้านหลังครับ ด้านหลังจะมียันมะอะอุ ซึ่งบอกเลยว่าบางคนอาจจะบอกว่ามีหรือเปล่า ไม่มีหรือเปล่า แต่บอกเลยว่ามีแน่นอนครับ แบบนี้ที่ผมขึ้นให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่แต่ละอย่างมีหลายแบบให้องค์ได้ลองดูกันนะครับ แบบนี้ใครมีนะครับ ผมก็ยินดีรับเช่าให้ที่หลักหลายๆหมื่นจนถึงหลักหลายๆแสนเลยนะครับ อยู่ที่ความสวยนะครับ หากเพื่อนๆมีส่งมาให้ปักได้นะครับ ที่ช่องทางที่ติดต่อไปนะครับขอบคุณครับ